สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทรงบ๊อบกันนะครับ ผมทรงบ๊อบเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทรงบ๊อบมีกี่ประเภท ทรงบ๊อบพื้นฐาน บ๊อบตรง บ๊อบเท บ๊อบทุย บ๊อบซอยไล่ บ๊อบสี่แบบนี้เป็นที่นิยมมาทุกยุคทุกสมัย ที่ผ่านมาลูกศิษย์ผมหลายคนได้รับคำชมจากลูกค้าเป็นจำนวนมาก ว่าตัดผมทรงบ๊อบทุยสวย บ๊อบเทสวย ฟาร่าสวย แม้กระทั่งทรงผมสั้น เช่น ทวิกกี้เปิดหู ก็ได้รับคำชมจากบรรดาลูกค้าเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเหตุผลที่เราจะเป็นช่างตัดทรงผมออกมาได้สวย เป็นที่ถูกอกถูกใจ เทคนิคการตัดมีส่วนสำคัญ โดยทั่วไปเราจะเห็นช่างเนี่ยตัดผมออกมาสวย แต่เทคนิคการตัดไม่มีอะไรมากมาย เขาอาศัยการไดการหวีเซ็ตจัดทรงให้สวย แต่เมื่อลูกค้าออกจากร้านไปแล้ว เวลาลูกค้าไปไดผมที่อื่น หรือไปสระแล้วไม่ได้ไดเนี่ยทรงผมจะดูไม่สวย ทรงผมไม่ค่อยเข้าทรง อย่างที่เขาบอกว่าสวยในร้านนั่นเอง เพราะฉะนั้นหัวใจหลักของการตัดผมให้สวยเนี่ยเราต้องศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลในการเรียนหลักการตัดซอยผมที่ถูกต้องและมีมาตรฐาน ผมขอแนะนำให้เรียนทางคอร์สออนไลน์ดีกว่า สะดวกประหยัดไม่ต้องเดินทางมาเรียนให้สิ้นเปลืองเงินและเวลาเป็นจำนวนมาก จะเรียนตอนไหนก็ได้ ดูจากมือถือก็ได้ ดูที่คอมพิวเตอร์ก็ดี ดูจาก iPad ก็ได้ ดูได้ตลอดชีพ สื่อการสอนของผมมีหลายช่องทางนะครับ หากท่านยังไม่แน่ใจ ท่านก็ลองไปซื้อเป็นทรงๆดูก่อนได้ทางเว็บไซต์ Skill Lane ซึ่งผมเป็นครูสอนตัดซอยผมคนแรกที่นำวิดีโอเข้าไปบรรจุในหลักสูตรการสอนในเว็บไซต์ Skill Lane เว็บไซต์สื่อการสอนที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยทีเดียวนะครับ มีบรรจุหลักสูตรการสอนหลายสาขาอาชีพ และหนึ่งในนั้นก็คือวิชาการตัดซอยผมจากผมที่นำเข้าไปบรรจุในเว็บไซต์ Skill Lane มีทั้งหมด สิบสอง แบบ สิบสอง ทรง หนึ่ง ทรงราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่พิเศษนะครับ หากท่านตัดสินใจซื้อตอนนี้ค่าครูเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้น และเมื่อท่านชมแล้วอยากจะซื้อทรงต่อๆไป ก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งคือสั่งซื้อกับผมโดยตรง แล้วเข้าไปเรียนในกลุ่มปิด Facebook ดูได้ตลอดชีพ ดูเวลาไหนก็ได้เช่นเดียวกัน มีทรงพื้นฐาน สิบสอง แบบมาตรฐาน หนึ่ง คอร์ส และคอร์สที่สอง เป็นคอร์สเทคนิคชั้นสูง advance เลยนะครับ สอนหมดทุกวิธีการตัดทุกรูปแบบทุกการใช้อุปกรณ์ ทุกทรงผม ไม่ว่าจะเป็นผมสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี หากท่านสนใจนะครับ โทรติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เน้นเลยนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ สี่ สอง หก ติดต่อกับผู้จัดการของผมได้เลยนะครับ เพราะบางครั้งผมจะติดสอนอยู่จะไม่รับสาย หากท่านเปิดใจพูดง่าย ท่านอาจจะได้รับของขวัญ แต่ไม่บอกนะเป็นอะไร ผมจะเป็นคนแบบเนี้ยผมจะไม่ค่อยต้อนนักเรียนเข้ามาเรียนที่คอร์สออนไลน์ แล้วก็อยากจะได้คนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและศรัทธาในตัวผมจริงๆ จึงจะเปิดรับพูดง่ายอาจได้รับของขวัญเป็นรางวัล อย่าลืมนะครับ เน้นโทรเท่านั้น ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ สี่ สอง หก ครับ